เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันนะครับคันนี้ เป็น Nissan Sunny ครับปี 2003 รถสวยใสเลยทะเบียนสวยด้วยนะครับ สีสันก็เงางาม รถเดิมๆนะครับเดิมยันแม็กกันเลยทีเดียวครับเอาไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆ สภาพดีราคาไม่แพงเจ้าของใช้ถนอมครับคันนี้เป็นรถผู้หญิงใช้ครับขับไม่ซิ่งขี่ไม่โหล ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีรถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันประจำทุกวันและไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย คันนี้ใช้2ระบบครับใช้น้ำมันและ แก๊สนะครับน้ำมันและแก๊สเป็นแก๊ส LPG ถังโดนัทครับ รถสวยสมบูรณ์ขี่ใช้งานได้เลยครับรถไม่มีปัญหาใดๆครับเจ้าของใช้งานทุกวันภายในสภาพยังดีอยู่เลยครับ ดูกันใกล้ๆชัดๆตามนี้เลย พิกัดดูรถอยู่มินบุรีครับมินบุรีบางกะปิท่านใดสนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับเบอร์โทรรายละเอียดต่างๆก็จะเด้งขึ้นมาครับ คันนี้รถสวยพร้อมใช้เจ้าของขายเองครับเป็นรถบ้าน สภาพดีตามรูปนี้เลยนะครับเปิดราคามาที่ 75,000 บาทครับซันนี่นีโอโฉมท้ายแตงโม ภายในสวยสะอาดครับ แผงประตูตัดลายไม้สวยหรูเลยทีเดียว ห้องเครื่องตามนี้ครับเดิมๆสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ